ค่ะทีนี้เรามาดูส่วนของวุ้นก่อนแล้วเดี๋ยวจะมีเวลาปั้นต่อดีไหม
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวเราจะปั้นต่อนะคะ เผื่ออีกครั้งหนึ่งถ้าเรามีเวลานะท่านผู้ชมจะได้เห็นเดี๋ยวเรามาดูส่วนของวุ้นที่จะต้องชุบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะได้เงาแล้วก็สวยนะคะคุณนงรักบอกท่านผู้ชมเลยค่ะ
ค่ะก็มีวุ้นหนึ่งวุ้นผงนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำนะคะ ถ้วยครึ่งค่ะ
ค่ะ
น้ำลอยดอกมะลินะคะ
ค่ะให้หอมเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะแล้วก็มีน้ำตาลทราย3ช้อนโต๊ะค่ะ
ค่ะ น้ำตาลนี่ก็ต้องใส่นิดนึงนะคะเพราะว่าให้วุ้นเนี่ยมันใสแล้วก็มีความเหนียวด้วยนะคะจะไม่ใส่ก็ไม่ได้
ค่ะส่วน ค่ะส่วนผสมของตัววุ้นที่จะชุบก็มีแค่นี้นะคะ 3 อย่าง
ค่ะเดี๋ยวทำเลยค่ะ
ค่ะก็เริ่มจากใส่วุ้นนะคะ แล้วก็น้ำก่อนนะคะ
ค่ะ ผสมวุ้นกับน้ำนะคะที่จริงถ้าเรามีเวลาเราก็จะแช่ไว้นิดนึงเพื่อให้วุ้นเนี่ยเขาอิ่มตัวในน้ำนะคะเขาจะได้พองๆตัวให้ดีนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็นำมาตั้งไฟค่ะ
ค่ะ
ตั้งไฟการเคี่ยววุ้นเนี่ยเราก็ไม่ได้ตั้งไฟให้แรงมากแต่วันนี้เราต้องขออนุญาตให้แรงสักนิดหนึ่งนะคะจะได้ทันเวลา
ค่ะ แล้วก็จะต้องเคี่ยวให้วุ้นใสนะคะก็คือให้วุ้นละลายนะคะ
ค่ะ และที่สำคัญก็ต้องระหว่างการเคี่ยววุ้นเนี่ยต้องคอยคนใช่ไหมคะ
ต้องคน ค่ะ
เดี๋ยวปล่อยให้คุณนงรักเคี่ยวไปนะคะดีหยิบถ้วยน้ำตาลไปให้ใกล้ๆค่ะเดี๋ยวพอใสเมื่อไหร่นะคะจะได้ใส่
ค่ะ
น้ำตาลลงไปนะคะเดี๋ยวให้คุณนงรักจัดการเรื่องวุ้นนะคะ
ค่ะ
วุ้นในสัดส่วนที่ทำลูกชุบนี่ก็ค่อนข้างจะต้องให้ ข้นสักนิดนึงแต่ไม่ข้นมากเพราะว่าถ้าข้นมากเกินไปนะคะเวลาที่เคลือบเนี่ยก็จะไม่เรียบนะคะจะเป็น ตะปุ่มตะป่ำนะคะ
ค่ะ
หรือว่าถ้าใสเกินไปก็จะไม่เงานะคะต้องใช้วิธีการเคลือบหลายครั้งต้องให้พอดีพอดีนะคะให้สัดส่วนเนี่ยได้ชุบได้พอดีด้วยนะคะแล้วก็
ค่ะ
วุ้นเนี่ยที่จะ เคลือบนะคะเราก็จะไม่เคี่ยวจน ร้อนๆเกินไปโทษนะคะเคี่ยวให้ร้อนให้เดือดเนี่ยค่ะแต่ว่าตอนชุบเนี่ยเราจะไม่ให้ร้อนจัดนะคะ หาของนิดหน่อย <laughs> โทษนะคะ เราเช็ดนิดนึง เช็ดที่ปากหม้อนิดนึง มีของตกลงไป ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราไอ้นี่วิโทษนะคะเดี๋ยวเราจะใช้เปลี่ยนกระทะก็ได้คุณนงหลัก
ค่ะ
เดี๋ยวเรากรองสักหน่อยหนึ่งพอดีเราใช้หม้ออันนี้นะคะเป็นหม้อเคลือบเดี๋ยวเราเปลี่ยนนิดนึง
เปลี่ยน จะเปลี่ยนกระทะนิดนึงก่อนนะคะ
ค่ะค่ะ กระทะนี่จะไหม้ วุ้นยังไม่ละลายเลยกรองไม่ค่อยได้ อ่ะ แช่ไว้แช่ไว้ให้ละลายลงไป ปกติเวลาเคี่ยววุ้นนะคะเราก็ต้องกรองด้วยผ้าขาวบาง วันนี้ลืมหยิบขึ้นมา
ค่ะ
เลยใช้กระชอนแทนนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเคี่ยวต่อ หม้อเขาจะที่ใช้อยู่มันจะมีขอบที่เขาปิดใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่ขอบเขาจะมีไขมันสะสมไว้ใช่ไหมคะเพราะทำบางทีเราจะทำอาหาร นี่ค่ะใช้กระทะนี่แทนได้
ค่ะเริ่มเดือดแล้วนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวกุหลีนิดนึง หรี่ไฟให้หน่อยนึงค่ะเพราะว่านี่เป็นกระทะที่เป็นสแตนเลสก็จะไหม้ง่ายนะคะเราจะหรี่ไฟนิดนึง
รอให้วุ้นละลายอีกนิดนึง ค่ะ
ระหว่างนี้เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวครูขอไอ้นี่ขอมาระบายสีหน่อย
ค่ะ
นะเดี๋ยวมีวุ้นที่ครูเคี่ยวไว้แล้วนะคะเดี๋ยวใส่ไปผสมด้วยกันเลยก็ได้ค่ะ ที่เราเคี่ยวไว้ล่วงหน้าที่เรา ชุบเอาไว้แล้วครั้งหนึ่งนะคะจะได้ไม่เสียของ เคี่ยวต่อกันไปเลย ระหว่างเคี่ยววุ้นมันต้องใช้เวลานะคะใกล้ได้ยังใกล้จะใส่น้ำตาลหรือยังคะ
เดี๋ยวนะคะอีกสักนิดนึง
ค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาระบายสีก่อนดีไหมเอ่ย
ค่ะ การดูวุ้นก็คือตัววุ้นจะใสนะคะจะไม่มี มันเหมือนจะเป็นเม็ดๆนิดนึงนะคะ
ไม่มีเกล็ด เล็กๆของวุ้นก็คือต้องยกไม้พายหรือยกที่คนเนี่ยค่ะดู
ค่ะ อย่างนี้ยังจะติดอยู่นะคะ
เนี่ย อย่างนี้ยังจะติดอยู่
ค่ะ
นะคะยังจะมีเป็นเหมือนเกล็ดวุ้นเล็กๆนะคะแสดงว่ายังละลายไม่หมด
ค่ะ
เราต้องเคี่ยวให้เขาละลายให้หมด ละลายเขาจะใสพอใส่น้ำตาลก็จะทำให้ใสขึ้น
ค่ะอัน
ค่ะใส่น้ำตาลเลยนะคะ
ช่วงนี้ก็ใส่น้ำตาลเลยนะคะ
เดี๋ยวพอละลายใสดีนะคุณนงรักหรี่ไฟคุณนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เคี่ยวต่อนิดหนึ่ง เดี๋ยวเราจะได้มาระบายสีแล้วก็จะชุบต่อ
อันนี้เดี๋ยวหรี่ไฟทิ้งไว้นะคะ เพื่อให้วุ้นไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะ จะไประบายสีกันเลยนะคะอาจารย์
ปั้นครบทุกอย่างอย่างนี้ <laughs> ชักจำไม่ได้ว่ามีกี่อย่างวันนี้
ที่ยังไม่ได้ปั้นก็น่าจะมี ปั้นแล้วนะคะ
นะเก็บของนิดนึง
มะยมก็ปั้นแล้วนะคะ
ค่ะ ได้ที่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
อย่าเคี่ยวไฟแรงมากแล้วก็ใช้เพราะวุ้นเขาจะไม่ขาวนะคะเดี๋ยวก็จะอ่อนไฟลงนี่ค่ะลักษณะของวุ้นที่ได้ที่นะคะก็จะใสแล้วก็จะ
ค่ะ
ข้นปานกลางนะคะจะข้นกว่าวุ้นที่เราทำรับประทานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยค่ะเราอาจจะใช้วิธีหล่อในน้ำร้อนหน่อยก็ได้ป้องกันไม่ให้วุ้นแข็งตัวระหว่างที่เราจะระบายสีหรือจะชุบหรือปิดไฟไปก่อนแป๊บหนึ่งก็ได้ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเก็บนี่ก่อนเก็บที่คนค่ะ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาระบายสี เริ่มจากส้ม เริ่มจากส้มใช่ไหมคะที่เราจะชุบสีไหนคุณนงรักอันไหนสีถ้วยนี่สีส้มใช่ไหมคะ
ค่ะอันนี้จะเป็นสีเหลืองได้ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณนงรักระบายได้ไหม จำไม่ได้ว่าถ้วยสีไหนเป็นอะไรเดี๋ยวครูจะเตรียมงานตรงนี้แป๊บหนึ่ง
ค่ะอันนี้จะระบายถ้าอยากเป็นสีแดงนะคะ เดี๋ยวนิดนึงที่ออกมา อันนี้คือที่จะระบาย นิดหนึ่งนะคะสีจะคล้ายกันอันนี้สีส้ม สีแดงสีชมพูจานเราเอามาครบแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นสีแดงนะคะ เราจะใช้ชุบนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้ก็คือสีที่เป็นสีอาหารแต่เราเพิ่มผสมน้ำเข้าไปนะคะให้สีเจือจางนิดนึง ค่ะสีแดงนะคะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นสี อาจารย์ถ้าเราจะทาสีนี่พูดถึงว่า
ค่ะ สีอะไรคะสีม่วงสีส้มลูกพลับสีส้ม
สีส้มนะคะลูกพลับอย่างที่เราทามาก็ตรงนี้เราจะต้องทาด้วยเลยไหมคะ
ทาได้เลยค่ะ อ๋อไม่เป็นไรเราทาตรงนั้นก็ได้เดี๋ยวเหมือนกัน ทาให้ท่านผู้ชมเห็นที่เราเตรียมมา
ก็คือส่วนที่ยังไม่นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาทาที่หลัง ค่ะเราก็จะทาสีส้มลงไปนะคะใช้ผู้กันก็ได้นะคะใช้ผู้กันก็จะสะดวก
ค่ะ
หรือว่าใช้สำลีพันก้านก็ได้นี่แล้วแต่ท่านผู้ชมจะถนัดนะคะคุณนงรักนี่ถนัดสำลีพันก้าน
เห็นใช้หลายสีค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ
ค่ะไม่อยากจะใช้ผู้กันใช่ไหมเพราะมันยาวเดี๋ยวมันจะทำให้หก
ค่ะบางที ค่ะแล้วก็บางทีเราล้างพู่กันบางทีมันมีไม่ครบสีนะคะพอล้างก็สีมันก็จะเปื้อนกันนะคะ
มีสีซ้ำ ทำให้ไม่สวย
ค่ะ
พอดีผู้กันก็ยาวด้วยแล้วถ้วยสีเราเล็กบางทีก้านมันยาวเดี๋ยวทาแล้วมันจะคว่ำใช่ไหมคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลูกพับก็จะทาสีส้มนะคะ
ค่ะเรียบร้อย ค่ะทาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ลูกพับอ้อมมีอยู่ลูกเดียวทามังคุดเลย
ค่ะ ค่ะมังคุดก็จะทาสีม่วงนะคะ
ค่ะสีม่วงถ้วยไหน
แต่จะเป็นม่วงม่วงอ่อนนิดนึงถ้าเป็นม่วงที่จะเป็นลูกว่าเราก็จะ
ค่ะ
เพิ่มสีน้ำเงินนิดนึง
ค่ะเพราะวันนี้คุณนงรักนี่ทามาตั้งแต่เช้า <laughs> ช่วยครูเลยจำไม่ได้ว่าถ้วยไหนสีอะไร เพราะคุณนงรักเตรียมของที่สวยๆที่โชว์ไว้ตอนที่ทำสำเร็จแล้วนะคะปั้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะก็ทาสีไม่ต้องเข้มมากก็ได้นะคะเพราะว่าการที่เรากินสีผสมอาหารที่ถึงจะเป็นสีผสมอาหารแต่ก็เป็นสีสังเคราะห์นะคะก็เป็นสิ่งที่แปลกปลอมอยู่ในร่างกายเราเหมือนกันนะคะเราก็ไม่ควรจะกินที่มันเข้มข้น
ค่ะ ค่ะ คือสีถ้าออกจากขวดนี่มันจะเข้มใช่ไหมคะแล้วก็ผสมน้ำอะค่ะ
ค่ะ เติมน้ำสุกลงไป
ใช่ค่ะ ค่ะอย่างมังคุดก็จะเป็นสีม่วงอ่อนนะคะ ค่ะทีนี้อันนี้ส้มจี๊ดนะคะ
แสดงว่าเปรี้ยวนะคะส้มจี
ส้มจี๊ดใช้สีเหลืองนะคะอุ้ยตายแล้วค่ะ
ค่ะอุยตายไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวครูเช็ดให้
ส้มจี๊ดเราก็ใช้สีเหลืองนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวครูเช็ดให้เดี๋ยวครูตักวุ้นให้ก่อนเตรียมที่จะเคลือบ
จานส้มกี่ลูกคะเนี่ยสองลูกนี่ส้มใช่ไหมคะ
ค่ะสองลูกค่ะส้มสองลูก
ค่ะ เดี๋ยวมะยมจะเอาสีออกเขียวนิดนึงนะคะ เขียวนี่จะเข้มไปไหมเอ่ย เข้มไปไหมคะเนี่ย
ไหนคะ
มะยม
อ๋อก็ไม่เป็นไรค่ะ
สะบัดน้ำนิดนึง
ค่ะใช้ได้ใช้ได้ ทีแรกที่เตรียมมานี่เป็นสีอะไรคะที่จะทามะละกอใช่ไหม
ค่ะ ก็จะเป็นเขียวอ่อนๆนะคะ
ค่ะ
แต่นี้ว่านิดนึง
ไม่เป็นไรถ้าเราทำเข้มไปแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะส่วน
เรามาล้างน้ำได้เนี่ยคุณนงรักไม่ชอบให้เข้มก็มาล้างน้ำออกนิดนึงสีมันก็จะอ่อนลง
ชมพู่นะคะ ชมพู่แล้วก็ ค่ะ ถูกใจแล้วค่ะ
ครบไปยัง
ค่ะ เดี๋ยวนะคะก็ชมพูก็จะสีชมพูนะคะ
ค่ะชมพู่ ค่ะ เดี๋ยวนะครูเช็ดนิดนึงจะได้ไม่เลอะ นี่ค่ะเหมือนเด็กทำเลยนะคะ กำลังสนุกเลยค่ะ นี่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ จะมีอันนี้ อาจารย์
อันนี้เชอรี่
จะเป็นเชอรี่นะคะก็สีแดงเหมือนกันนะคะ
สีแดง สีแดงทาก็ได้นะถ้ามันน้อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพอน้อยแล้วเดี๋ยวมันจะหักเหมือนพริก <laughs> แมลงแทะแน่เลยปลายพริกเนี่ย เสร็จหรือยังคะ นะเดี๋ยวเราจะเริ่มชุบนะคะ ค่ะสีอะไรคะมะละกอ
มะละกอจานทานมะละกอดีไหมคะ
ได้ได้ค่ะค่ะ
เล่นเหลือบๆนิดนึง
มะละกอก็เริ่มจากสีอันไหนสีส้มคะหรือสีเหลืองอันไหนสีเหลือง
อันนี้สี เดี๋ยวนะคะนี่สีเหลืองนี่สีส้ม
นี่สีเหลืองโอเค ค่ะค่ะ มะละกอนะคะเราจะใช้สีเหลือง ค่ะนะคะสีเหลืองทานะคะ ทาทางด้านนี้นะคะด้านที่นูนๆเนี่ยค่ะ แล้วก็ทิ้งให้แห้งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลงสีเขียวต่อ นะคะทาสีเหลืองแล้วนะคะแล้วก็ทาสีเขียว
ค่ะสีเขียวนี่นะคะ
ค่ะ
ส่วนลูกว่านี่ก็จะชุบสีม่วงผสมสีน้ำเงินนิดนึงนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะทาสองสีนะคะเราก็ทิ้งให้สีอันหนึ่งเริ่มแห้งหรือเริ่มหมาดเพราะว่าถ้าไม่แห้งหรือหมาดนะคะสีเขาจะเลอะปนกัน นี่มะละกอนะคะ เสร็จแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะมะละกอนะ
ค่ะ
ขาดเลยคะไม่ขาดแล้วนี่เนาะ
ค่ะทีนี้
ขาดลูกว่าลูกว่าคุณนงรักเตรียมเลย
ลูกวาดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะทีนี้เรามาชุบนะคะ
วิธีชุบเลยค่ะ
ค่ะวิธีชุบนะคะเราก็จะนำ
แต่ว่าอัน
ลูกชุบ
โน้นนะคะอาจารย์ตรงที่เราทานี่คือต้องทิ้งไว้ให้สีแห้งก่อนนะคะ
ค่ะ ต้องทิ้งให้แห้งตรงนี้แห้งแล้วนี่ที่เราเตรียมมา
อันนี้แห้งแล้วคือที่เราเตรียมไว้นะคะค่ะ
ค่ะ นะคะเราก็จะเริ่มชุบนะคะ เนี่ยค่ะเราจะชุบประมาณใช้วุ้นนะคะ ชุบตรงๆนี้ค่ะประมาณสัก3 ครั้งนะคะ แต่ละครั้งต้องให้แห้งนะคะแล้วก็จะมาชุบอีกรอบหนึ่งนะคะอันนี้รอบที่1มีทั้งมะยมดองนะคะไม่ใส่สีจะเป็นสีเหลืองๆก็คือเหมือนมะยมดองนะคะ นี่ค่ะ โทษนะคะ ทาเสร็จหรือยังเอ่ย
ค่ะ
จะได้ช่วยครูหยิบ <laughs> ช่วยครูหยิบครูจะได้ถนัดนะคะนี่ค่ะเราก็จะชุบอย่างนี้ค่ะ3
ค่ะ ค่ะ
หน นี่
ค่ะ
เอื้อมมือเลยค่ะคราวนี้
ความจริงตั้งใจว่าจะชุบทั
ทั้งแผ่นเพ้ราะว่าจะช้านิดนึง
งแผ่นค่ะ ค่ะ
คือถ้าสมมุติว่าเราทำมากนะคะเราทำขายเนี่ย ค่ะนี่ค่ะเราก็จะ ใช้วุ้นโทษนะคะใช้ทั้งแผ่นอย่างเงี้ยค่ะจุ่มลงไปเลยนะคะ
ค่ะจุ่มในกระทะเลยดีไหมคะ
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะจุ่มไปเลยค่ะในกระทะก็ได้ ทีแรกนึกว่ากระทะนี้อันนี้ค่ะอย่างเงี้ยก็จะเร็วใช่ไหมคะ
ค่ะ
จุ่มในกระทะเลยก็ได้ นี่ เนี่ยค่ะนะคะเราก็จะจุ่มปกติแล้วเวลาที่เราเคลือบนะคะเราก็จะต้องเคลือบสีอ่อนๆก่อนพอไหม นี่เดี๋ยวเติมให้
ค่ะ
นี่ค่ะ ค่ะ ต้องจุ่มดีๆหน่อยนะคะ <laughs> เดี๋ยวเสียทรงถ้าวุ้นมันตื้นหรือมันน้อยเกินไป
แต่ว่าถ้าเป็นก้านทุกยาวๆหรือว่านั่นกลัวหักง่ายก็ควรจะทีละชิ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะนี่คุณนงรักมืออาชีพจุ่มเลย อย่างนี้ก็จะสะดวกนะคะทำให้เราจุ่มได้เร็วขึ้นนะคะไม่ต้องดึงเข้าดึงออกแต่ว่าวุ้นเนี่ยเราต้องทำให้เยอะนิดนึงถ้าเขาทำขายวุ้นเขาจะต้องมากกว่านี้นะคะ
ค่ะ
แต่ในสัดส่วนนี้สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มหัดทำนะคะวุ้นก็จะเคี่ยวมาไม่มากนะเราก็จะมาใส่ในถ้วยเล็กแล้วจุ่มทีละชิ้นก็ได้ เนี่ยค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างนี้ก็จะเร็วนะคะทีนี้เดี๋ยวเราก็จุ่มอย่างนี้ค่ะพอวุ้นแห้งนะคะเราก็จะนำที่เราจุ่มแล้วนะคะจุ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก3 ครั้งนะคะ
ค่ะ
ก็จะเงานะคะแล้วก็จะสวย นะคะอย่างลูกอะไรนะคะเนี่ยค่ะเราก็จะจุ่มเรียงกันต่อนะคะนี่เรียงได้เลยค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะเอาลูกชุบของเรามาทำวุ้นนะคะเป็นวุ้นในลูกชุบ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาทวนส่วนผสมนะคะ ตัวขนมนะคะหรือว่าตัวลูกชุบนะคะจะใช้ถั่วเขียวซีกนึ่งสุกนะคะ200 กรัมน้ำตาลทราย120 กรัมนะคะ กะทินะคะเศษ3/4ถ้วยค่ะน้ำมันพืชนะคะ1ช้อนโต๊ะแล้วก็กลิ่นมะลินะคะไม่เยอะนะคะนิดหน่อยนะคะแล้วก็จะมีแบะแซนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะ ก็จะมีสีผสมอาหารนะคะที่ใช้ระบายสีต่างๆค่ะอันนี้เป็นตัวขนมนะคะแล้วก็จะมีส่วนผสมของตัววุ้นที่จะชุบนะคะ ส่วนผสมของตัววุ้นที่จะชุบนี่นะคะก็จะมีวุ้นผงนะคะ1ช้อนโต๊ะน้ำลอยดอกมะลินะคะ1ถ้วยครึ่งนะคะแล้วก็จะมีน้ำตาล ทรายนะคะ3ช้อนโต๊ะน้ำลอยดอกมะลิท่านผู้ชมอาจใช้น้ำเปล่าผสมกลิ่นมะลิก็ได้นะคะเพราะตอนนี้ดอกมะลิก็แพงด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะแค่นี้ค่ะก็จะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับที่เราจะทำลูกชุบนะคะทีนี้ขั้นตอนการทำนะคะเริ่มจากการที่แช่ถั่วนะคะล้างถั่วให้สะอาดแช่นะคะประมาณ 2-4 ชั่วโมงนะคะแล้วก็นำไปนึ่งให้สุกเสร็จแล้วก็นำมาปั่นกับกะทิใช่ไหมคะน้ำตาลนะคะให้ละเอียดแล้วก็นำไปกวนนะคะพอกวนนะคะส่วนผสมที่กวนได้นะคะก็จะ
ค่ะ
ร่อนออกจากกระทะถ้าเรากวนแห้งเกินไปเนี่ยปั้นก็จะแตกนะคะเพราะเราต้องเผื่อนิดนึงนะคะแต่ถ้าเรากวนแล้วนิ่มเกินไปนะคะปั้นก็จะติดมือนะคะ
ค่ะ ค่ะก็จะปั้นยากนะคะ
ค่ะส่วนผสมเนี่ยจะร่อนนะคะออกจากกระทะนี่ค่ะก็ใช้ได้เพราะพอเย็นนะคะก็จะแข็งขึ้นใช่ไหมคะตอนแรกยังนิ่มอยู่อาจจะปั้นไม่ได้ทรงแต่ทิ้งให้เย็นสนิทนะคะเราก็จะปั้นได้นะคะเราก็จะนำมาปั้นเป็นรูปผลไม้ต่างๆนะคะหรือว่าท่านผู้ชมอยากจะปั้นตามจินตนาการก็ได้เพราะเดี๋ยวนี้ครูเห็นจะมีเป็นรูปตุ๊กตาอะไรก็มีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะพอเราปั้นเสร็จแล้วนะคะเราก็จะระบายสีทีนี้ท่านผู้ชมทำจำนวนมากเนี่ย การระบายสีเนี่ยอาจจะระบายไม่ทันเราอาจจะ ชุบวุ้นไปก่อนหนหนึ่งก็ได้นะคะชุบวุ้นใสๆไปหนหนึ่งก่อนเพื่อให้ผิวของลูกชุบเนี่ยไม่แห้งแล้วเราค่อยเอาสีมาระบาย
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะเราค่อย จุ่มไปอีกนะคะจุ่มไปอีกประมาณสัก3
ค่ะ
ครั้งนะคะก็จะได้ลูกชุบที่สวยงามนะคะมีความมันเงาค่ะแล้วก็สีที่เราระบายเนี่ยจะไม่แตกเพราะบางทีเราทำคนเดียวแล้วยังทำไม่ค่อยคล่องนะคะปั้นก็ช้าใช่ไหมคะกว่าจะปั้นเสร็จกว่าจะระบายสีผิวของถั่วเนี่ยจะแห้งใช่ไหมคะ
ค่ะเงา ค่ะ ค่ะ ก็จะแตกนะคะ
ก็จะแตกเราก็จะเคี่ยววุ้นแล้วก็จุ่มเอาไว้ค่ะก็จะช่วยแก้ปัญหาได้สำหรับคนที่ปั้นแล้วลูกชุบมักจะแตกสีนะคะ
ทาสีก็จะไม่สวยนะคะ
เนื้อลูกชุบจะแตกแล้วก็จะเป็นร่องสีทำให้ไม่สวยนะคะแล้วก็ใช้วิธีการชุบวุ้นครั้งแรกก่อนนะคะบางๆนะคะแล้วก็ทิ้งเอาไว้ให้แห้งแล้วก็มาระบายสีต่อที่เราว่างแล้วนะคะเราพร้อมที่จะระบายสีทุกสีเลยนะคะก็จะทำให้ทำง่ายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
การทำลูกชุบนี่ก็ไม่ยุ่งยากนะคะถ้าท่านผู้ชมฝึกหัดทำแล้วก็ในสูตรที่ให้มานี่นะคะก็จะเป็นการฝึกที่ทำเริ่มจากน้อยๆก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะที่ส่วนผสมของวุ้นที่สำหรับชุบเนี่ยถ้าน้อยเกินไปท่านผู้ชมก็เพิ่มส่วนนิดนึงก็ได้นะคะเพื่อให้มันมากที่จะได้จุ่มได้สะดวกคือจุ่มไม่ต้องดึงออกนะคะแต่ท่านผู้ชมคิดว่าถ้าวุ้นนี่เราทำแล้วเนี่ยเดี๋ยวพอเหลือแล้วไม่ได้ทำอะไรต่อก็ทำส่วนเล็กๆนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ใส่ถ้วยใบเล็กๆนะคะแล้วก็จุ่มทีละชิ้นนะคะแล้วก็เสียบสลับไปอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือว่ามีคนช่วยหลายๆคนนะคะก็ใช้ได้นะคะค่ะนะคะวุ้นลูกชุบเนี่ยโทษนะคะลูกชุบวันนี้คงไม่ยากเกินไปนะคะปีใหม่ท่านผู้ชมอาจจะทำแล้วก็นำไปฝากคนที่รักและเคารพก็ได้ค่ะแม้วันนี้ลูกชุบเราก็เสียเวลามากนิดนึงนะคะหมดเวลาแล้วนะคะเลยไม่ได้คุยกับท่านผู้ชมต่อนิดนึงนะคะวันนี้ดิฉันกับคุณนงรักเลยต้องลาท่านผู้ชมก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
จุ่ม ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็ จุ่ม ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ